สวัสดีครับ พบช่องบ่าวเต็กอีกแล้วครับผม วันนี้บ่าวเต็กได้ตำถั่วพี่น้อง ตำถั่วแกม นี่พี่น้องเนาะ แกมเขียด เขียดน้อย เขียดน้อย ฝนตกนา พอดีฝนตกครับผม ฝนตกแล้วนี่ได้ปลาพร้อม ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวซอยนะ ปลาขาวปลาซอยแล้วก็นี่ เขียดพี่น้อง ได้เขียดมากินกับตำถั่วพี่น้อง เนี่ยผม ฝนตกฝนแรกพี่น้อง มากินกันครับผม บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย อย่าห่างพี่น้อง มากินครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยพี่น้องเนาะ มากินครับผม ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องครับผม มากินเลยพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายดอก แซ่บคือเก่าครับผม แซ่บมาละ เขียด เขียดใหม่พี่น้อง เขียดใหม่เนาะ เขียดฝนแรกเนาะ ไม่ปลาซีพี่น้อง ฝากไว้เป็นซิดเบ็ดมาครับผม ปลาซี ปลาซี มะระแกมถั่วพี่น้อง เสือตัวงามพี่น้อง สีโม่ มันเท่าไหร่ ผักหัว มีเขียดบ่ เขียดพี่น้อง เขียดแต่นะ <coughs> เขียดหน่อย วันนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันแล้วพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่พี่น้องที่เขาเบิ่ง ที่มารับชมผม สวัสดีครับ